สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอการแคะขนมเบื้อง สี่ รูปแบบด้วยกัน มาดูกันครับว่าจะมีแบบไหนบ้าง
หากคุณคิดถึงวิทยาลัยแห่งนี
วันนี้เราจะ ออกมาทำการแคะนอก้ครัว มาดูบรรยากาศรอบๆกันเลยครับ
เรากลับมาสิมาพูดมาคุยมาพบกัน คุณจะได้รับความรักความผูกพัน เธอได้พบฉันฉันได้พบเธอเพื่อนเอ่ย หากคุณคิดถึงบ้านที่คุณเคยจากไป เนิ่นนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ่ย กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี คุณไหน
เราจะเริ่มจากหยอดขนมเบื้องให้เต็มเตาเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะรอเวลาขนมสุก และจะทำการแคะสี่รูปแบบให้ดูกันเลยครับ
คนดีเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ ซี ไอ ซี หนึ่งกุมภาหกสามนี้ ลูก ซี ไอ ซี เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะร้ายดีไม่เอ่ย ถ้าได้พบเจอเหมือนดังวันวานที่เคย คงสุขใจเลยฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร มาสอบมาถามคุณ
แบบที่หนึ่งจะเป็นแบบแผ่นเรียบธรรมดานะครับ เหมาะสำหรับการนำไปขายเป็นขนมเบื้องแยกไส้นะครับ ต่อไปแบบที่สอง แบบกลีบดอกไม้พับริมนะครับ เราจะใช้เกรียงกดพับตรงด้านริมของขนมเบื้องครับ
โค้งแบบไหนอ่ะ
ต่อไปแบบที่สามนะครับ เป็นแบบกดพับตรงกลาง เราจะใช้เกรียงนั้นกดพับขนมเบื้องตรงกลางแผ่นเลยครับ
สิบสองปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ ซี ไอ ซี หนึ่งกุมภาหกสามนี้ ลูก ซี ไอ ซี เรามาพบกัน ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกั ชาวชัยบาดาล ผ่านมาแสนนาน ลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล หนึ่งกุมภาหกสามไม่นาน ลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน หนึ่งกุมภาหกสามไม่นาน ลูกชัยบาดาล เรามาพบกัน
ต่อไปแบบที่สี่นะครับ เป็นแบบโค้ง เราจะใช้เกียง แซะหรือจะใช้ ที่แซะแบบโค้งวงกลมก็ได้นะครับ
นกน้อยทำรัง แค่พอตัว อยู่พอไหว นกน้อยบินไม่ไกล ถ้าสู้ไหว ก็ไปถึง จุดหมายที่ยาวไกล บินเข้าไป ไม่คำนึง เพื่อไปถึงยังฟังฝัน วันที่ฉัน นั้นเฝ้ารอ
สี่รูปแบบการหยอดขนมเบื้องนี้ก็เป็นแค่เพียงสี่ตัวอย่างนะครับ ยังมีรูปแบบการหยอดขนมเบื้องอีกหลายแบบ ที่เรานั้นสามารถฝึกฝนและหัดทำได้ หากเรานั้นชอบแบบไหนเราก็ฝึกแบบนั้นได้นะครับ สำหรับคนที่สนใจก็ให้หมั่นฝึกฝนและตั้งใจฝึกฝนอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ครัวหนูกะต๋องเลยครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ